ตอนนี้เพิ่นกำลัง บูรณะ นี่แหละที่ว่า ถ้าเพราะว่าโบสถ์เฮานี่มันขึ้นทะเบียน
โอ
เป็นโบ้ราณสถานของชาติเด้
อืมโธ่
มีกฎหมาย คุ้มครองเด้สิมาเปลี่ยนแปลงสิมาเฮ็ดโดยพลการบ่ได้
ก็บ่ได้หรอก
ต้องให้ เขาต้องให้กรมศิลป์เพิ่นมาดูแลว่าเฮาสิเปลี่ยนหยังจังใดต้องได้รับว่ามามีผู้เชี่ยวชาญมันเถอะ
ครับผม
มาเบิ่งว่าโอ้ยเจ้าอยากเฮ็ดไปมันเสียหายบ่ได้เด้
โอ้เก่าคักว่าบาด
ขึ้นไปไหว้ก่อนเนาะ
ผม
ขึ้นไปไหว้พวกเขา ที่จริงบานประตูนี่เฮ็ดใหม่
เออ
เพราะว่าปี2545มันถูกลักโจรกรรม
โอ้ โห
เอาประตูนี่ก็ลักเด้ มันเป็นของเก่าสมัยนี้กี่ได้ไล่เดียวเด้ เป็นไล่เก่า เนี่ย เป็นไล่เก่า เขามางัดเอาสองบานนี่ ย่ำขึ้น เขาก็เลยเฮ็ดชาวบ้านนี่ก็เลยพากันเฮ็ดเป็นไล่เก่า
สืบสานได้บ่สืบสานได้บ่พวกเรา
โอ้ หานั่งอยู่สิบกว่าปี อันนี้เป็นพระประธานที่ สมัยก่อน เขาเอิ้นว่าโบสถ์มหาอุดซะไป เพราะว่ามันสิบ่มีออกข้างหลัง มันสิปั้นติดผนังเลยเด้
อืม
แถวบ้านเขามันยิ้วกับแบบนี้เด้
ผม
แต่ก่อนมันล่างเพิ่นมาก ก็ปั้นติดแบบนี้ สิว่ามันรอมาใช่แบบคือสมัย
บ่รอมาใส่คือผมจังซี่โอ
เป็นมาโบสถ์มหาอุดเด้
้ โบสถ์มหาอุด
ชอบ ชอบอุดเพราะว่ามันก็มีประตูออกทางหลังคือตรงนี้เด้
อืม
พวกชอบทำเครื่องนั่งของคังปลุกเสก
ครับผม
สมัยก่อนสมัย นี่อย่างที่ดังๆเพราะว่า
ครับ
เขาเรียกโบสถ์มหานิราชมหาอุด
ชื่อไว้
คือไม่มีช่องออกด้านหลังเป็น
เรียกว่าบทอาวุธ
ใช่ สมัยก่อนมันเฮ็ดติดเลย เฮ็ดตรงนี้ติดเนี่ยเฮ็ดพระพุทธรูปติดเลย อันนี้เป็นแบบวัฒนธรรมกัน เฮ็ดเก่าๆก็สิมีหกแต้ม หกแต้ม
เบิ่งปากเบิ่งหยังเพิ่นก็บ่คือซุมื้อนี้เด้
ปั้นแก่ เก่าแก่ปั้น เป็นสร้างพื้นบ้าน
โอ้ครับผม
พื้นบ้านคือพระโยมกับพระกันเฮ็ด กับปั้นนี่นะ
รวมกันเฮ็ดรวมกันเฮ็ด
ใช่คือคนสมัยก่อนนี่
ครับ
ความงามนี่คือเอาใจ
ครับ
เอาศรัทธานี่งาม
อืม
บ่แม่นว่า เสียวงามแบบปัจจุบันแบบมันงามอยู่ใจนะว่าใจมีศรัทธาแห่งหลายค่อยปั้นนี่เลยงามเหมือน
ผม
คันมีศรัทธางามเหมือนเด้
อื
คืองามเอาจากใจเพิ่นก็โอ้ยศรัทธาจากเฮ็ดมันก็เลยงามแม่นว่าอะไรจังคน เห็นกังใดมันก็งามเพราะว่ามันอยู่ที่ใจมันก็ เนื่องจากสมัยก่อนน่ะ คนมันสิเฮ็ดไร่ปูนปั้นบ่ทันได้เก่ง
ผม
คือน้ำมันเฮาบ่มีสร้างปูนปั้น
ครับ
เสียไร่นกไร่หยังบ่เป็นก็แต้มรูปแทนให้มันงามแม่นบ่
ปูนนี่
คือสักไร่ไป
ครับครับ อืม
เพราะปูนปั้นนี่สมัยก่อนมันจะมีช่างหลวงหรือช่างหยังที่ปั้นลวดลายมันก็สิอยู่
ได้ครับ
แต่น้ำบ้านเฮานี่ หนึ่งล่ะเป็นหยังจึงใส่หูแต้มมาดิ
ผม
อยากให้มันงาม
อืม
เพราะว่ากันล้นๆซื่อๆมันบ่งามดิ
ครับ
ประเด็นที่สองคือว่าอยากเว้าเรื่องราวที่เจ้าของนับถือหรือศรัทธา
อืม ครับครับ
จังเรื่องสินไส้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่มีเทศอยู่ในวัดหนังสือผูกหนังสือพระก็มีผู้อื่นมีทุกบ้าน
แม่ แม่ครับ
เราก็ใส่เทศ
ผม
ใส่ลำใส่เทศมันฮิตมันพอไหม
แม่
ถ้าเป็นนิยายมันฮิตเลย
ครับ
หนังบทตื้อ
เออ
หนังบทตะลุงทะเลน อันนี้ท่านก็เว้าพระผู้นี่ฟังย่ำแรงฟัง ญาเพิ่นเว้านี่หลับไปบ่ตกจักเทื่อ
แม่แม่ครับแม่
งูส่วนงูส่วนอยู่หั่นล่ะ เด็กน้อยมากเด้งูส่วนตัวงูส่วนก็หลับ คืนรุ่นมาก็งูส่วนอีก <laughs> เพราะมันหลับหน้าเป็นเด็กน้อย
เออ
โอ้
ก็
อันนี้เรื่องยังเปิดบ่นี่แม่สิใส่
เรียกสินไส้
สิใส่ดิ
เป็นสินไส้เป็นสินไส้เป็นข้างนอกข้างใน คือสิมวัดไทยศรีมันสิพิเศษตรงว่า มันว่าเรื่องสินไส้หลายที่สุด
ผม
เพราะว่าสินไส้เป็นเทศในสองมือสองมือหมดเลย
แม่
ขันล่ำนี่ก็โดนแม่นว่า
ขอโทษนะครับ
ถามผู้เฒ่านี่ล่ำนี่ก็สองมือเพราะนั้น เพิ่นก็สิมาล่ำหรือว่าเพิ่นก็สิมาเทศเป็นตอน เป็นตอน สินไส้เดินดงเนี่ย
ครับ เออ
ก็สิประมาณสินไส้ตามตา
ครับ เออ
มันสิเฮ็ดเป็นตอนเท่านั้น
ก็ไปพ่อนั่นพ่อนี่
แม่นเป็นด้านนั้นด้านนี้
อันตะกี้บ่อัน คนนี่ที่ว่านี่ วัดชาวบ้านบ้านไผบ้านมันนี่มีสร้างต่างหาก ว่าไป
สร้างนี่มาจาก ทางโกสุมผู้ใดทางโกสุม ทางนี้
คือการจ้างบ้านเราจ้างมา
คืออย่างอื่นเนาะอาจจะเฮ็ดได้แต่ว่าการวาดนี่มันก็ต้องเป็นสร้างแต้มเขาเอิ้นสร้างแต้ม
ครับ ครับผม
แต้ม
แต้มรูปมาแต้ม
บ่แม่นว่า
อืม
มันวาด
คือซุมื้อนี้มันแต้มแต้มแต้ม
รูปแต้มนี่
คือ
สร้างแต้ม มีพ่อใหญ่ทองพ่อใหญ่เช่น
อืม
พ่อปู่ทวดยายมะลำ
ผม
สกุล
อืม
แว่น ที่ไปสัมภาษณ์ขึ้นมาเนี่ย
ผม
แม่ใหญ่จันเว้น
เออไม่
แม่น
กำนันเก่ง
เออ พวก
เพิ่นก็มาได้ลูกได้เมียอยู่พี่เด้
ครับ
แสดงว่าคนตำบลเฮางามเด้ สร้างสามสี่คนนี่มาแต้มนี่ ไม่ได้ครอบครัวชุบมีเหมือนเลยเงี้ยเป็นเติมเงินอีกมันครับ
สร้างแต้มเนี่ย
แม่น เพราะว่ามันก็ นี่ลุงเพิ่นก็มา
เออ
วาดพาพระเวทพาพระเวทตัวหนึ่งอยู่บ้านหนองกูเนี่ย เอามาเฉยๆเนี่ยอาตมาเอาไปอนุรักษ์ให้
ยังบ่ล่ะ
ยังบ่
ไปเห็นอยู่ในครัว
ยัง
ขาดก็เลยว่าเอ้า เอามาแต่ใส่เอ้ากระสร้างมาเตรียมโบสถ์พระคุณเด้มีท่อนมาเตรียมให้เดี๋ยวมาตัวนี้เอาไปอนุรักษ์ให้กินท่อมสารมันเรียนให้แล้วเอาไปวัดไหนแล้ว
โอ้
ได้เอาไปอนุรักษ์ให้เพราะว่าพระครูกับผู้จักพวก ผู้อาจารย์ที่เป็นอนุรักษ์นะ ก็ว่ามาเฮ็ดว่าเอาผู้เฒ่านุ่นผู้บ้านไม่เฉยว่าเอ้ากระสร้างแต้มมาแต้มโบสถ์พระคุณนี่แต้มศีลเนี่ยนะเอามาเบิ่งแต่ในครัวคุณปานคุณพาโอ้ยเขาก็มีวิธีเนาะ เพราะนั้นก็สรุปว่า มาแต้ม มาจากอำเภอทางบรบือ
ครับครับ
ทางบรบือสร้างแล้วก็มาแต้ม3-4คนแล้วก็มา น้ำแต้มไปอยู่นี่หมดเลย
ครับ
แต้มได้หูได้ลูกหลานมา เพิ่นก็ไปเขียนข่าวมาเรียนเขียนอย่างมากสิล่ะสืบทอดมา บ่แม่น อันนี้พระผู้ท่านนิฐานว่ามันอาจสิพระหลวงปู่นี่เพิ่นถามกันว่าเอ้าโบสถ์บ้านเจ้าได้มันได้ใส่จังซี่นะ
ครับครับ
เพราะมีโบสถ์หลังนึงอยู่บ้านย่าน อยู่บ่อระบือนี่คือกัน
มัน
สร้าง
พระผู้เคยไปเบิ่ง
สร้างอยู่กันเลย
ยังบ่
เป็นสร้างที่ใกล้เคียงกันเพราะว่ามาแถวพุ่นแถวนั้นมันก็เลยว่าก็อีถามกันว่าคือยังพวกเจ้าเป็นหมอลำวะ
ครับ
ทางเจ้าเป็นจังได
อ่า
สู่มากันทางหลวงปู่ก็ไปถามเขาโบสถ์บ้านทางนั้นเจ้าได้ทำให้ใส่คืองามแท้นะ
ครับครับ
เอ้า ติดต่อให้เนี่ย
ครับ
ก็เลยสิได้สร้างพวกนั้นล่ะเพิ่นมาแต่งอันนี้คือด้านในเนาะ
ครับผม
โบสถ์นี่ก็ถือว่าใหญ่เด้สมัยก่อนใหญ่มาก
โอ้
ใหญ่
เราจะมุ่นไปทั้งขางเลยผมทั้งขาง
ตอนนี้คือทาง ผมเรียนเพิ่นกำลังนี่ที่เพิ่นเรียนคือ
ผมสิเพิ่นนี่ ที่ระบายสีบ่ผม
บ่ได้เพิ่ม แต่ว่าผนังนี่ไหมเนี่ย
โอ้
ผนังเนี่ยมันกระเทาะออกมามันอาจจะแตกกระเทาะเนี่ย
ที่
เขาสิติดเขาไว้เพิ่นสิมีวิธีเฮ็ด
อันนี้เสริมแล้วมาเนี่ย
ยังมันแล้วว่าจึงทำงานได้ประมาณ4 โมง
โอ้
กับผมสิทำไปอยู่มาเดือนสิงหา
คือมาเบิ่งเองมาเบิ่งตอนแล้วอยู่ ครับผม
มัน
กบ
นี่คือสภาพผนังมันเฮ็ดหลายเดือนแล้วเด้
อืม
อันนี้มันเกี่ยวกับนรก
นรกที่ผม
ขุมนรก
แห่งสมเด็จพระสมภาร
เออ
แม่นเขาเรียกขุมนรก
มัน ไปจ้องกิน
อ่า
ที่คนบ่ทำบ่ถึกแห่งจำพ้องเป็น
แม่น
อ่า
เจ้าหัวผัวเพิ่นนี่
โอ้ยป่านอ่านออกเลยบ่
ออกเลยไหมเนาะนี่ตัวหอมตัวนี้
ได้หน่อย
ได้หน่อยหอม
เนี่ยตั้งแต่มันมาห้อยห้อยที่เป็นห้อยที่เป็นเสริมมันแตก
เนี่ย
แม่นเนี่ย
เพิ่นเสริมตรงนี้บ่
ใช่มันได้เห็นอยู่
ผม
บ่ได้มาเพิ่มสีมันนอกจากมันเขากับพวกเพิ่นก็เฮ็ดทำความสะอาดเคลือบ หรือผนังมันกระเทาะเพราะว่ามันเก่ามันมาคือเอาของไม่ที่บ่กลัวมันอาจสิแตกมาซ้ำเนี่ย เก่าขึ้นเฮ็ดขึ้นไม่ได้เด้กรรมวิธีของเพิ่น เนี่ยนิดๆซ้ำหัวคนนี่ก็ตามจะที่
ฉากนรก
มันตกมันหยังมากเนี่ย มันเห็นบ่นี่เนี่ยชัดเจนเนี่ยคือมันดนแล้วมันก็สิกระเทาะ เนี่ยก็คือต้องเฮ็ดขึ้นไป อันนี้เพราะว่าเพิ่นมาอบรมแล้ว ก่อนเพิ่นลงมือเพิ่นก็มาอบรมมาอย่างเนี่ยถ้าเฮ็ดไม่มันก็ดี อย่างนี้ ต้องให้เห็นอันใหม่อันเก่าชัดเจน
ครับ
ที่เบิ่งออกยามนักเรียนมาเบิ่งอันนี้อันเก่า อันนี้มันเพิ่มใหม่จังซี่นะ บ่ให้มันคนเข้าใจผิด บ่แม่นว่าบ่มีฝีมือเฮ็ดให้มีแต่ว่ากรรมวิธีมันคือเห็นเป็นอันเก่าอันใหม่อันเก่า เพื่อไว้คนรุ่นหลังเข้าใจผิดว่าโอ้อันนี้มันเป็นอันเก่าเนี่ย
อันนี้
แต่ว่าถ้ามันแปลกเนี่ย
รูปไล่
ทหาร
ทหารรักษาประตู
เนี่ย
ประตูนะ
เพราะว่า
ทาง ประตูด้าน
ที่เกียร์
ก็อาจช่วงนั้นอาจที่
ทางเข้า
พวกเริ่มมีทหารฝรั่งเศสมันสงครามยุโรปเริ่มเข้ามามีบทบาทแล้วเด้ คนก็เห็นฐานพวกนั้นมันเก่งมันหยังอาจจะเอามาเป็น สันนิษฐานว่านะ
ครับครับ
ตัวนี้ครับ เนี่ยเขาก็เรียกเป็นรูปพระพุทธเจ้า
ครับ
อยู่ในซุ้มอันนี้พระพุทธเจ้าอันนี้ก็จะเป็นพวกยักษ์เนี่ยที่มันแสดงนี่
ครับครับ
โอ้แสดงนาบัวนี่งามเลยเราเป็นแสดงดีเด้ ไปมานี้เฮาไปเบิ่งรอบ
ครับ
ก็คือ ความพิเศษของสิมวัดเจดีย์คือมันเป็นเรื่องสินไส้ทั้งด้านนอกและด้านใน
ครับครับ
ถ้าว่าเป็นภาษากลางว่า ภาพจิตรกรรมฝาผนังเด้ แต่ว่าเป็นภาษาว่ารูปแต้ม
นี่ล่ะ
สร้างแต้ม
ครับ ผมว่าผมนี่ซ้ำกบเท่าเฝ้าดอกบัว
นะ อายุนี่ ประมาณ160 ปี
ผม
โอ้
เกือบ200 ปี เนี่ย อายุอันแต้มนี่มันเถาะแต่ว่าตัวสิมนี่ก็สิหลายกว่านั้นเด้มันเฮ็ดแล้วเด้จังนั้น เนี่ย อันนี้เพิ่นก็ สร้างเพิ่นก็ลงมืออยู่นี่มันก็คือเป็นเรื่องที่มันเขียนเด้ เขียนมันก็สิเขียนแบบ สมัยก่อนนี่มัน
อาจารย์เคยมีผู้แปลคำบอกไว้พวก
นี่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 
นี่
นี่
แต่เวลาคุณจะว่า อยู่ช่องนั้นนี่คำนั้นวางสั่นสินะ
นี่ ใช่ใช่ใช่อยู่ในหนังสือนี่ก็มีนี่
ครับครับโอ
เนี่ยเขียนไว้แล้วว่าด้านนี้คืออะไรอะไรเขียน
้
เขาอ่านตามพี่มาคือ
ไว้แล้ว ใช่ที่นี่ เขาถอดเขาก็ถอดว่า ด้านนี้มันคือหยังสีนี่มันก็สิบอกว่ากุมพันเนาะนั่น
ครับโอ้
กุมพันแล
โอ้
นั่นแต่กุมพันแลมันที่มีแลมานั่นดิสมัยก่อนนี่เฉย
กุมพันเลย ครับครับพูด
มันเป็นยังจังแลมาโลด กุมพันแลนี่กุมพัน
เฮ็ดสลองสลาก็จบตัวนี้แหละได้กี่
เนี่ยถามเนี่ยมีแลไปเนี่ยมันเป็นใส่วะ
ตัวนี้แหละ
ครับ
คำใส่คือจัง
ทำซอย
นี่วะ
ซอยเป็นซอยเลยผม
มันยังก่อน ว่าหัวเอาหัวมาต่อลูกพ่อบ่พาขึ้นมาต่อนี
นี่ แล้วก็ไปเอาได้หัวมาติดต่อกลับเกิดขึ้นได้ดังเดิม
้
อันนี้มันสินไส้
เนี่ย
เออ
มันลบกับอันพญาศาสตร์ที่ซีเด้
เออ
ทั้งสีแรก สินไส้
นั่นสิใส่
อืม
มันเร็ว
ฟันแขนขาด
มันเร็ว
เออ
เพิ่นเขียนมาเร็ว
เขียนว่าเร็ว
คือลบนี่คือเร็วแม่นบ่
นะครับ
ลบเร็วกัน
เออได้กี่ อันนี้ก็คือเพิ่นขามด้านขามหยัง
เร็วกัน
เออ โอ้โอ้
พระอินทร์นั่งเทิงอันนี้พระอินทร์นี่ละมิตร
เออ
มิตรสลาให้เลย
เออ
คือว่าสินไส้ออกไปอยู่บ้านบ่เลยถึกไล่ไป
ครับครับ
ครับ
พระอินทร์ก็เลยมาซอยนี่ละมิตรสลาให้เนี่ย
อืม
พระอินทร์
พระอินทร์
พระกับพระนี่แหละนี่ละมิตรสลา
นิมิต เออ นิรมิต
ให้เลย
ศาลาให้แล
ให้ทั้งเรื่องเรากันเลย ให้สินไส้แล่นะสินไส้แล่ นี่พวก หอยสังมันว่าขวมน้ำนี่ต้องอาศัยหอยสังเด้นะ
เออ
หอยสังเนี่ย
คือชื่อหอยสังหอยสังนี่สิเป็นกระทรวงคมนาคมมัน ไปก็ไปขวมน้ำเขาป้าไป
ผมนะ หอยสังผ้าสินเซ่ผมไปไหนนู่น
ว่า เนี่ย
หอยสัง
เนี่ยพวก
สังทางลัดวันพลันไหลฟ้าว
เนี่ย อันนั้นเป็นนกนี่คือยักษ์กาลวีก กาลวีกสมัยก่อนว่า
แล้วกระวี
กาลวีกซุ่มยักษ์ มีอันปีกคือนกนี่นะ
อยากกะละวี
เนี่ย มันก็ขามด้านนั่นด้านนี้มันเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องสินเซ่
สินไส้ที่ขามด้าน
นี่คือความสมบูรณ์ที่ของ
แม่น
เก่าๆ
แม่น
ที่เฮ็ดมันเป็นเรื่องเป็นเล่านั่น
คือมันอนุรักษ์นี่เป็นเทือที่สองเลยเทือแรกน่าจะเป็น2533สมัยนั้นมันน้ำปูนนี่มันอาบลงเต็มหมดเด้
ผม
เพิ่นค่อยๆฉีดออก เนี่ยมันเลยเหลือภาพพอสมัยก่อนหลังคามันเป็นหลังคา
ครับผม
ไม้แป้นเจ็ดไม้นะไม้มุงสังกะสี มันก็มาเรื่อยๆนะ แต่ว่าโอ้สีนี่คักอยู่เด้สีนี่มันได้เติมในหยังเนี่ย ที่ว่ามันเป็นสี
ทนไหนเนาะสีเขียวเนี่ยทนสีน้ำเงิน
โอ้สีคราม
ข้ามเนี่ย
สีครามมันมีพวกกี่สีดอก
แต่กี้มันมีสีขายเนี่ย
บ่
ที่แต่สีแดงเอาเดี๋ยวผม
แม่นสีแดงสีธรรมชาติ
ก็ทุบสีแดงก็ทุบจากข้างคนเดียวผม
เออนะ
จากข้างคนเดียวว่าสีข้ามของต้นข้ามเนี่ยผม คนโบราณว่าจังซี่
นี่เป็นถามพูดคนล่ำว่า
แต่มันหลวง
เขา
ด้านนี้ก็สินใส่ก็อยู่บ่
แม่นสีมันคือกันทุกด้านเลย
โอ้สินใส่
ป้อมล่องท่องเลยมัน แต่เพิ่นนี่ก็เขียนไป
งูช่วงน่ะเขียนงูช่วงน่ะ
นี่ไงงูส่วน
งูช่วง
งูใหญ่30 40 เสียก
เขียนตานี้เป็นเจ็ดดางูช่วง
นั่น
มันก็เที่ยวหลังแข็งก็อยู่แสลงวันเสาร์
นั่น
หาไว้ไผมาเข้ามาในเขตด้านมันสมุดหมดเมียนและตายเสียงบ่เหลือ
โอ้นี่คือแล้วว่า ยาวว่ายาวก็จักเส้นเสียบงัว 20เส้นเสียบงัว20เส้นเสียบงัวมื้อนี้เฉยๆมันยาวบ่เจ้าว่า
ครับ
ความยาวมันนี่
ผมเมียผม
เอาเสียกลามงัวนี่มาวัด
งูช่วงอ่ะ
แม่น ยาว4 30 40เส้นเสียบงัวจังซี่นะ
เออ
บ่ได้มีเม็ดเด้อสมัยก่อน ครับพอเคียงวัดเขาเจ้า
เอาเสียงว่าวัด
เสียกลามงัวนี่30ยาวอันใด อันเนี่ยมวย20 30เส้นเสียบงัวพุ่นแล้ว
โอ้อ่านไม่กันบ่
แม่นเขาก็เขียนมาอย่างนั้นเลย
บ่มีเน็ตบ่
เออมีเมียมีหยังไง เออโอ้เสียบงัวมันคือ คักแล้วนี่
งูช่วงไปยาวไปไหน
คือตอนนี้เพิ่นเข้าเมือง
เออ
นั่นคือเนี่ยคือตอนนี้อันสินไชมันถือภาคออกไปจากเมืองเด้
โอ้เนี่ย
ครับผม
ก็คือกันกับพระเวทนี่แหละ
โอ้คล้ายๆกัน
บาดสุดท้ายแล้ว ก็ถือว่าเป็นคนดีคนหยังซอยพอมีเรื่องก็เลยไปเซิ้นเขาเมือง
เออ ครับ
พญากุศลาชนั่นเถอะ
อืม
พอวันนี้เป็นพญากุศลาช
พูดตลอด
มีเมียแปดคนเก้าคนหมดนี่
อืมครับครับครับ
โอ้มันเฉยๆนี่ยังคุณขนาดนี้ดิ
เออ
เมียหลวงสอง
มาหอยเฮสี
เมียน้อยเจ็ดเป็น
นะ
เออ
เก้า
พูดอ่ะนะ
เลยเป็นมี
เกิดทันติพ่อคือคักแท้
ลูกเต้าตั้งไม่ติด
เอาก็เฮียนมาเนาะ
ติ
แม่นเพิ่นมาลำเพิ่นมา
เฮียนนำ
โอ้นึกว่ามันพ่อเกิดทันแหม
ลำ
โอ้ย
คือปวด
เนี่ยคือตอนนี้คือกลับแล้วนี่ขบวนละ
เออ
ขบวนนะ ขบวนกลับบ้านกลับเมืองเห็นบ่มันสิมีแค่นี้
ครับครับ
เนี่ย
นั่นขบวน
อ้อ
เห็นบ่มีแค่
แห่
มีศิลปะ
เขาบ้านแห่เขาเมือง
ก็คือ
โอ้มีลูกแค้นอยู่เหรอ
ก็สมัยอันสินไซจังมึงสิมีหยังล่ะบ่สนที่ว่ามาเขียนอยู่บ้านกูกูมีแค่นกูก็สิเอาแค่นนี้
แม่นแม่นแม่น
อันนี้คือของพื้นบ้าน
ครับ
สมัยเพิ่นเว้ามาเป็นพันปีมันอาจจะบ่มีแค่นแต่ว่าพอมันมาอยู่บ้านเฮา
ครับ
บ้านเฮานี่มันเป็นบ้านมีหมอแคนหมอลำ
อืมดนตรีตรงนี้กูเสียวหยังคือพ่อแล้วกัน
แม่น ก็เลยเอาศิลปะชาวบ้านเฮาเข้าไปใส่ก็เลยเป็นตัวตนของสวัสดีของตำบลของเมียงเฮา
ครับ ครับ
นี่แหละคือคำว่าพื้นบ้าน
ครับ
คือเฮาสามารถเอาเรื่องของบ้านเมืองเฮาเข้าไปใส่ได้
ครับ
แทนที่เป็นมโหรีหยังบ่ฮู้แล้วบ้านเฮามันบ้านหมอลำแช่นกูว่า
เออผม แม่นแล้วครับอืม
แฮวแช่นล่ะแฮนวะ
ครับ
นี่คำว่าพื้นบ้าน
คล้องกองกัน
คือมันเป็นตัวตนแม่น
นี่ฮะเออมีหยังล่ะมัน
นะ มีสร้างมีหยังเนี่ยผู้สาวก็สมัยก่อนก็ห่มดิ
ครับ
เนี่ยบ่ได้มีห่มสีนั้นนี่ก็ห่มดำแล้ว
เออ
มีห่มถือว่าคักเติบดิแม่นว่าผู้สาวสมัยว่าเฮ้ยมีจ้องแม่นเนาะเอิ้นจ้องนะ
แม่นครับหวาน แม่น ผู้ใดมีโฮมระดับอัน
มีจ้อง ว้าย
นั่ง
โอ
โอ้ย
้ หายากดิ
เวิร์ดกำของแม่ผู้สาว
แม่น กั้งแล้วนี่ไปเซิ้นเด้
เออกำแล้ว
เซิ้นก็สิไปเบิ่งขบวนแห่ไปหยังคือเฮาเบิ่งแห่พระเวทแห่หยังนี่ล่ะ
ไปเอาบุญได้กี่มันแดดเนาะผู้บ่าวผู้สาวก็ถือห่มเลยเนาะ
สร้างมาไปแล้วนี่คง เวทสัตว์พระเจ้าม่วนต้องไปเลื่อนเพิ่นแล้ว เพิ่นสินไส้นี่เพิ่นเป็นชาดกเป็นผู้ที่สิมาตรัสรู้พุทธเจ้าเด้
ผม
คือพระเวทนี่เด้ ที่เพิ่นต้องมาเขียนใส่นี่เพราะว่า เพิ่นเชื่อว่าสินไส้นี่เป็นชาติหนึ่งของพุทธเจ้าในอดีต
ครับ
ว่าแม่นเรื่องอิหยังกูก็อยากเอามาใส่ก็ได้บ่ได้เด้ เรื่องรักเธอทำหยังบ่ได้เป็นเรื่องที่คนศรัทธา
อืม ครับ
ว่าเป็นชาติหนึ่งของพุทธเจ้า
ครับ
คือเรื่องของพระเวทเรื่องหยังนี่ ก็เลยต้องเอามาใส่บทเพื่อให้คนได้อ่านแล้วโอ้ สมัยก่อนนี่ ยามมาเรื่อง บ่ได้เบิ่งทีวีเด้นี่เฉยบ่ได้เล่นเกมเด้
เออครับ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 
พาน้องมาเบิ่งหุ่นเตรียมเด้
แม่นครับ
คือมาเบิ่งมันเป็นนิทรรศการโลดถ้ามันซุมื้อนิทรรศการของชาวบ้าน
เออ เออ
มันมีค่ามีหยังหลายซั่นเถาะเขาคิดแล้วก็เขียนไป
ว่าพาน้องไปเรียนวัดมาเบิ่งนี่
มาเบิ่งแต้ม
ลืมไปแล้วคำไปแล้วจะเที่ยวมาเบิ่งแล้ว
อธิบาย อธิบายให้น้องฟัง
เออ
จังซั่นน่ะสิ
เออ
เพราะว่าตัวหนังสือนี่ไผก็กันออกสมัยตะกี้เพราะว่ามันมาเรียนอยู่วัดคือเรียนตัวนี้นะ
เออ
เรียนแต่น้อยๆมาเรียนหนังสือวัดเพิ่นมาเรียนตัวนี้
เอา
เขียนหาผู้สาวผู้หยังก็ต้องเขียนเลย
บัดนี้ บัดนี้เฮ็ดหมอลำบ้านเฮาเอาเด็กน้อยเข้าวัดเนาะหมอลำ แล้วครับ
รัฐมานิมนต์พระเดชพระคุณพระครูปิดไปเลยผม ปิดเพิ่นได้เพิ่นบอกไว้
อยู่นี่นะเอานี่ก็ได้
ขอบคุณที่ สองเท่าเล่าเรื่องนะว่าให้พระครูได้บรรยายเรื่องเก่าเรื่องหลังสู่ฟังนี่
คือมื้อนี้ในโอกาสที่ช่อง
ผม
ซุปเปอร์ยาวชาแนล
ครับ
ซึ่ง สองเท่านี้ละ
<laughs>
เพิ่นมา ถ่ายทำ มาเยี่ยมที่วัดชัยศรีเพราะว่าทั้งสองท่านนี่ก็หนึ่ง
อืม
อันนี้ก็เป็นพี่น้องกันอยู่บ้านไกล
อืม
พี่น้องน้องกันแล้วก็
ครับ
แม่ย่านี่เพิ่นก็เคยมาเป็นครู วิทยาท่านให้เยาวชนอยู่ที่นี่ในสมัยหนึ่ง
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ผม
ครับผมครับผม
นี่ละ
ผม
เป็นท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นคอนเทนต์
ครับ
ที่ดีอาตมาว่า
ครับผม
เพราะว่าทั้งสองท่านนี่เป็นคนรู้จักเรื่องวัฒนธรรมเขาไปใส่นอกจากเขาสิไปเจ้ามือนี่มาหาแม่จันเพ็ญ
อืม
ที่ว่าเป็นทางหมอลำแล้วก็ยังมาสถานที่สำคัญ
ผม
ก็ขอให้ ทั้งสองเขาเล่าเรื่องนี่ ได้มีสุขภาพที่ดีสุขภาพแข็งแรงได้เล่าเรื่องกับทีมงาน ได้เล่าเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อ สังคมต่อชุมชนต่องานด้านศิลปะงานด้านวัฒนธรรมได้เผยแพร่ ให้มีความเจริญช่องให้มีคนติดตาม
ครับผม
ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ขออำนวยพรทั้งพี่น้องผู้รับชม รับฟังช่องของซุปเปอร์ยาวชาแนลด้วยเจริญพร
ครับผม
เอาละครับ
เอาละครับว่าท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับมื้อนี้มา กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระครูอยากก่อน
มาเที่ยววัดชัยศรี
พระครูชื่อเพิ่น
บุญชยากร
บุญเชื่อติ
บุญชยะ
บุญชยะ
กร
บุญชยากรนี่ครับพระครูบุญชยากรนี่ครับเด้อเพิ่นเป็นเจ้าวัดวัดชัยศรีแห่งนี้มาถึง30 ปีแล้ว อันนี้ก็โอ้ยครับดีโอดีใจเด้อ
ให้ความรู้ความอย่างแก่หมู่เฮาบ่น้อยนะครับ
อ้ายไส้เอ่ยผีอยู่ต่างประเทศก็ได้ไปอเมริกาไต้หวันฮ่องกงทั่วโลกก็เลยครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญห่วงเฮืองเหลืองเหลื่อมในที่การงานเด้อนี่ว่า <laughs> วันขึ้นบ่รอทาปีเดือนบ่รออยู่อายุเฮาก็บ่ยืนฮอดร้อยถอลงมาเรียกว่าแกมัจจุแลลำนาจาต้านยุสยามหิปะกันตั้งนาไปสู่สายสวรรค์ไปบำเพ็ญท่านศีลคูสวรรค์แรงเศร้าเพิ่นมาตื่นหุงเศร้าให้ตักบาตรอย่างหันเด้อตอนกลางวันแทงเพ่นค่อยคำบุญเสียน้ำสนองอยู่กุศลสู้อยู่ทรงอานิสงส์ทรงอยู่สู้ขึ้นสู่สวรรค์ผมสุปัญญา
ผมเฉย
กราบนมัสการพระครูผม
เจริญพร